โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะ ก็วันนี้อยู่การรีวิวนักเตะปี Team of the Year กันอีกแล้วนะครับนะ คราวนี้เป็นคิวของ มาเซโล โบโซวิชนั่นเองนะครับนะ ก็สำหรับ มาเซโล โบโซวิชเนาะ มาในรูปแบบของบวกสามนะครับนะ แล้วก็อยู่ full team อินเตอร์มิลานนะครับนะ แล้วก็ตำแหน่งที่ใช้เล่นหลักๆเลยก็คือ ซี ดี เอ็ม นะครับนะ ไม่ได้เอาไปเล่นตำแหน่งอื่นเนาะ จะเป็น ซี ดี เอ็ม เดี่ยว แล้วก็เป็น ซี ดี เอ็ม คู่นะครับนะ และเอ่อในการเล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยวเนี่ยก็จะเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วน ซี ดี เอ็ม คู่เนี่ยก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับนะ อ่า ก็สำหรับ มาเซโล โบโซวิช ก็ต้องบอกว่า มันเฮ้ย <laughs> แล้วคือผมเสียดายตรงที่ว่ามันมีข่าวกับบาร์เซโลนาใช่ไหมครับ แล้วปีเนี้ยเสือกทำมาได้ไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่ก็เลยแบบ อ่ะ โอเค อย่าย้ายมาแล้วกัน <laughs> ถ้าย้ายมาเนี่ยต้องไปใช้ปีเก่าก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับนะ เออ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันเคยมีปีหนึ่งที่เขาเคย weak foot ห้าดาวเนาะ แต่ว่าปีนี้ทำมาก็ไม่ได้แบบอัพ weak foot ให้เขานะครับนะ เออ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าเสียดายนะครับนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังความรู้สึกหลังเล่นกันเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งละกันนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับนะ อ่า โอเคครับ มาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่น มาเซโล โบโซวิช กันเลยดีกว่านะครับนะ ก็สำหรับเรื่องแรกครับในเรื่องของความเร็ว มองว่า อ่า คือถ้าบวกสามแล้วเร็วได้เท่านี้เนี่ย บวกห้ามันก็จะเร็วได้อีกประมาณสักหนึ่งระดับนะครับนะ เอ่อ ผมว่ามันกลางๆ ไม่ได้ถือว่าเร็วจนแบบใช้งานง่าย แต่ว่าก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับนะ ถ้าเกิดใครนึก feeling ไม่ออกเนี่ย แบบไม่ค่อยได้เล่นในทีมแบบพวก เซเรียอา เนี่ย ผมจะให้ feeling คล้ายๆแบบความเร็วเนาะ ประมาณคาเซมิโร่หรือว่าฟาบินโญ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับนะ เออ ก็ไม่ได้เร็วมาก แล้วก็ความคล่องตัวก็ผมว่ามันดีอยู่นะ เออ มันดีอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ เซอร์จิโอ บุสเกต ผมว่า บุสเกต ปี บี ที บี ดูคล่องตัวมากกว่านะครับนะ เออ ก็ความคล่องตัวก็กลางๆนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีข้อเสียนิดนึงคือโบโซวิชมันไม่ควรครองบอลนานๆนะครับนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียบอลได้ง่ายนะครับนะ เพราะว่ามันจะมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของความแข็งแกร่งของเขาในขณะที่ครองบอลค่อนข้างแย่มากๆเลยแล้วกันนะครับนะ มันก็เลยทำให้เล่นค่อนข้างยากนะครับนะสำหรับโบโซวิช แต่ว่า เอ่อ ถึงจะบอกว่าการครองบอลมันบางใช่ไหม การที่มันไม่ครองบอลมันก็บางเหมือนกันนะครับ จังหวะเบียดจังหวะอะไรเงี้ย เจ้าตัวผมว่ามันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับนะ เออ ก็ ยังดูแบบปะแล่มปะแล่มวะโบโซวิชคือส่วนตัวผมเอ่อเคยใช้ปี ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล บวกแปดแล้วแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันบวกแปดมันก็จะได้เรื่องของความแข็งความเร็วมาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือได้ feeling ก็แบบคือ feeling แม่งก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล อะครับนะเออแต่ว่าแค่ลดเรื่องของความเร็วความเอ่อความแข็งไปก็เลยแบบดูเฉยๆไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่นี่ครับนะเออแล้วก็ต่อมาในเรื่องของ เอ่อเกมรับอีกอย่างหนึ่งแล้วกันคือโบโซวิชเนี่ยมันยังหลงเหลือความดีอยู่นะคือเขาเป็นคนที่แย่งบอลค่อนข้างแม่นนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ intercept บอลได้ดีมากครับจังหวะโดนสวนกลับต่างๆบลาๆเนี่ยเจ้าตัวค่อนข้างทำได้ดีนะครับนะเออแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาแบบเจอแบบพวกเอ่อจังหวะสวนกลับเร็วๆอะไรแบบเนี้ยเออเจ้าตัวก็อาจจะพลิกตัวตามไม่ค่อยทันนะครับส่วนข้อดีของเขาในเชิงรุกก็คือจ่ายบอลดีออกบอลแม่นยำนะครับออกบอลแบบชุยๆได้ก็คือแบบจังหวะแบบเอ้ยแม่งกดเพจมาแล้วเรายังหันหน้าไม่หันอ่าเขาเรียกยังไม่ได้หันหน้าหาเพื่อนแบบนี้นี่ครับนะมันก็จะสามารถจ่ายบอลได้อยู่นะครับนะเออนี่ก็คือข้อดีแล้วก็ออกบอลค่อนข้างดีหลักๆแล้วเป็นอารมณ์ประมาณตัวตัดเกมมากกว่าเพราะว่าการครองบอลที่ไม่ดีของเขาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพการออกบอลสักเท่าไหร่นี่ครับนะส่วนในเรื่องของการยิงไกลหรือว่าการจบสกอร์เนี่ยผมรู้สึกว่า ด้วย work rate ของเขานะครับที่ไม่ค่อยเติมมาสักเท่าไหร่จะรอเป็นแบบตัวรอซ้อนซะมากกว่าก็เลยไม่ได้ค่อยได้ยิงหรือถ้าเกิดมีจังหวะยิงเนี่ยพอได้ลุ้นใช้คำนี้แล้วกันนะครับพอได้ลุ้นถ้าเกิดอยากให้แบบยิงได้เลยเนี่ยผมมองว่าใครที่มีปีเก่าๆบวกแล้วอยู่ห้าเอ่อเอ่อปีเก่าๆอยู่แล้วบวกห้าเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้เขาสักเท่าไหร่นะครับนะเออจริงๆหลักๆของเขาเนี่ยที่เด็ดๆเลยก็คือ intercept บอลดีนะครับนะกับการจ่ายบอลจังหวะสวนกลับดีมากนะครับนะจ่ายบอลค่อนข้างโคตรแม่นนะครับนะเออแต่ว่าการยิงหรืออะไรเงี้ยโดยแบบเนี่ยเนี่ยอีกฝ่ายแม่งโซนเนี้ยคือแบบจะแต่งตัวยิงอะไรเงี้ยลำบากนะครับก็เต็มที่ก็คือไปตัดบอลหรือว่ามาเชื่อมเกมแล้วก็จ่ายให้แบบพวกตัวรุกจะดีมากกว่าส่วนทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำนะครับนะก็สำหรับผมมองว่าใส่กระทิงงูตั้ง แล้วก็อีกอันเป็นยิงไกลก็ได้ครับให้เขามีอาวงอาวุธบ้างหรือว่าถ้าเกิดใครแบบไม่เอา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 ยิงไกลเพราะว่า work rate มันก็ไม่ดีไม่ใช่เหรออะไรแบบเนี้ยก็เป็นกระทิงงูตั้งแล้วก็ยืนตำแหน่งก็ได้ครับหรือว่าอีกอันนึงจะเอาเป็นทางด้านของเอ่อเขาเรียกอะไรเสือชีต้าก็ได้ให้เขาวิ่งทั้งเกมวิ่งไล่วิ่ง press อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะโดยรวมแล้วก็ยังเป็นตัวที่ยังไม่น่าเปลี่ยนนะครับเอ่อสำหรับ แก๊งอินเตอร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีตัวที่น่าเปลี่ยนอยู่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือเลาตาโรมาร์ติเนสที่เหลือเนี่ยใครมีปีเก่าอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนะเออโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับมาเซโลโบโซวิชก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.
Musicality.